ของทีมมหาชัยน่าจะเป็นเรื่องกับความเครื่องในคราวหน้านะครับ อันนี้กระตุกให้ติดนะครับ แล้วนะครับ นี่แค่วันแรกเท่านั้นนะครับผ่านไปแค่นิดเดียวนะครับนี่เป็นวันที่2นะครับรถก็อย่างที่บอกครับทางผู้จัดเองอยากแล้วก็ในเรื่องของก่อนจะได้สุดยอดเซียนมาเนี่ยต้องพร้อมนะครับทั้งทีมแข่งเองทีม service เองด้วยนะครับแน่นอนครับในการบริหารในการแข่งขันเนี่ยก็จะมีทั้งผู้แข่งขันเองคนในว่าเองมาเป็นช่าง service เองด้วยนะครับแล้วก็ นะครับอย่างบางทีมก็มีการขันต้องตีต่างๆสมาชิกก็มาเป็นช่างซ่อมให้ด้วยนะครับ ก็ในการทำกิจกรรมหลายๆครั้งเนี่ยนะครับ ทีมก็จะได้รับการสนับสนุนนะครับทั้งสปอนเซอร์เองแล้วก็ ผู้เข้าแข่งขันแฟนคลับเข้ามานะครับแล้วก็ทำให้ทุกท่านได้ไปชมเกมมันๆแบบนี้นะครับ
เอาไว้สแนปแล้วสแนปจะขึ้นไหมเนี่ย
เอาละครับเลือกด่านท้ายไม่ขึ้นเพราะว่าหน้าไม่จับไม่ไหวจริงๆเอาละครับก็ ผ่านไปครับสำหรับทางหมายเลข81ครับมหาชัยออฟโรดนะครับจังหวัดไทยแลนด์ มหาชัยออฟโรดไทยแลนด์นะครับ
นู่นตัวแสบรออีกแล้ว
ขอบคุณด้วยนะครับตอนนี้ 1,000K แล้วครับ 1.1K นะครับมากกว่า 1,000 แล้วครับสำหรับ user ที่เข้าไปชมเกมการแข่งขันนะครับ ในสองไม่ได้ถ่ายทอดสดนะครับขอบคุณด้วยคุณบอลสวัสดี
มันต่ำมานะ
ในหมายเลข44ครับสองก็ถึงเวทีที่2เราเป็นยานยนต์และก่อน เป็นสี่เรายานยนต์ แอคชั่นคอนเทนเนอร์กับเราของเราครับ ที่ห้าง การโยธา กร อาจารย์นะครับเรื่องจากสปลาว ตูเด็กส้มบุรีที่กับตุกครับ ครับน้าหมุยบอกว่าต้องมีถ้อยชายด้วย ครับที่ แบรนด์ขับเยอะสปอนเซอร์มา ครับผม สนับสนุนครับ บอกว่า เอาเป็นมันนะครับปีหน้าสปอนเซอร์เขาถ้า น้าพี่ๆมียาวมา หน้า A4 ผมก็อ่านให้หมดครับถือว่าเป็นการขอบคุณสปอนเซอร์ในการสนับสนุนให้ผมได้มามีงานทำแบบนี้ครับได้มามีเกมสนุกๆแบบนี้ท่านผู้ชมได้ชมเกมสนุกๆด้วยนะก็ขอบคุณด้วยครับฉะนั้นเนี่ยนะครับผมเองในนามของ ทีม โปรดักชั่นและทีมบริหารนะครับก็ออกมาของทางครับปีมอเตอร์พาร์คก็อยากให้ท่านนั้นได้ ชมเกมสนุกสนานมันๆกันแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยก็จะเป็นของรายการและก็ของทีมนะครับฉะนั้นก็ทีมของท่านเนี่ยถ้ามีสปอนเซอร์มาเนี่ยถ้าเราขาย